I wanna take you to a place not very far from here.
สวัสดีค่ะเพื่อนนะคะจากคูโบต้าสรรค์วิทยุสองพันเก้าสุพรรณบุรีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับผมเซลเต้คูโบต้าสรรค์วิทยุสองพันเก้าสุพรรณบุรีครับ วันนี้น้องเฟื่องเรามาพบกับรถเจ้ารถแทรกเตอร์ มันแปลกแปลกตาดีเนาะรุ่นนี้
ได้ของก็เป็นรุ่นใหม่เลย
โอ้รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะ เปิดตัวไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาที่ผ่านมา
ใช่
เดิมทีจะมีที่เปิดตัวไปกี่รุ่นครับ มีรุ่นอะไรบ้าง
ตอนนี้ที่จะเปิดตัวก็จะมีสามรุ่นที่เปิดตัวไปแล้วนะก็จะมี เอ็ม เจ็ดสิบห้า เอ็ม เก้าสิบห้า เออ เอ็ม เก้าสิบแปด แล้วก็ เอ็ม แปดสิบแปด
อ๋อโอเคครับก็คือ
ใช่ ที่เป็น
เอ็ม เจ็ดห้าศูนย์แปด เอ็ม แปดแปดศูนย์แปด
ใช่
แล้วก็ เอ็ม
ใช่เอ็ม
แปดแปด
เก้า
เอ่อ เก้าแปดศูนย์แปดเนาะ
ใช่ใช่เก้าแปดศูนย์แปด
อืมสามรุ่นเลยด้วยกัน
ซึ่งตอนนี้ก็คืออยู่ที่ร้านเราหนึ่งคันจากร้อยคันที่ที่ต้อง
ใช่ใช่ ใช่ หนึ่งในร้อย
จองกันหนึ่งในร้อย
หนึ่งในร้อยใช่ครับ
ก็อยู่ที่เราหนึ่งคันแล้วแต่ทีนี้ทางร้านเราจะได้ประมาณสี่คันแต่ขารุ่น
อือฮึ
ใช่แต่ตอนนี้ก็คือจะได้เป็นตัวเก้าแปดมาก่อน
อืมแล้วแล้วมันมันดีและพิเศษยังไงครับทำไมถึงเป็นรุ่นนี้ต้องเป็นเก้าแปดศูนย์แปด
ใช่ ต้องเป็นเก้าแปดใช่ไหมรุ่นนี้ต้องบอกก่อนว่าพัฒนามาจาก
ใช่
เอ็ม เก้าห้า
อืม
ซึ่ง เอ็ม เก้าห้า เนี่ยคือดีอยู่แล้วก็คือพัฒนาให้มันดีเข้าไปอีก
ใช่ อ่าฮะ
วันนี้คือเพื่อจะมาให้พี่เต้เนี่ยช่วยบอกหน่อยว่าตัวนี้มันมีอะไรพิเศษจาก เอ็ม เก้าห้า
อืมถ้าเป็นรุ่นนี้นะอ่าเก้าแปดศูนย์แปดเนี่ยที่เราเห็นเลยครับก็รูปโฉมไฟหน้าเนี่ยฝากระโปรงสังเกตที่ไฟหน้าจะเป็นแบบอ่า multi-reflective ก็คือจะโฉบเฉี่ยวจะสวยกว่าเดิม ตัวกระจังหน้าเนี่ย front guard เนี่ยฮะก็จะดูแบบบึกบึนพร้อมลุยทุกงานไร่ลักษณะครับลองสังเกตดูได้น้องเฟื่องลองดู
อันนี้เห็นเหมือนจะตัวขนาดเนี่ยคือจะใหญ่กว่าตัวเก้าห้าเยอะเลย
ใช่ใช่ดูดูสูงดูโปร่งแต่ว่าขนาดยางนี่คือเท่ากันเลยนะกับตัวเก้าห้าใช่กระทะความกว้างของยางซีรีส์เท่ากันเลย
อันนี้เห็น เท่ากันเลย อันนี้น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณกี่ตันคะพี่เต้
โอ้ตัวนี้ เอ็ม เก้าแปดศูนย์แปด นี่อยู่ที่สามตันสี่เลยนะ
สามตันสี่เห็นว่าไอ้ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ออกมาสามรุ่นเนี่ยคือน้ำหนักเริ่มต้นที่สามตันหมดเลย
สามตันหมดเลย
โอ้โห
เอ็ม เจ็ดห้า สามตันสามตันสองอ่า
สามตันสอง
เอ็มแปดแปดศูนย์แปด สามตันสามส่วนตัวเจ้าตัวเนี้ยที่เราเห็นอยู่ก็คือ เอ็ม เก้าแปดศูนย์แปด น้ำหนักอยู่ที่สามตันสี่ครับผมอ่า
เรียกได้ว่าพอเริ่มต้นด้วยน้ำหนักที่สามตันเนี่ยก็คือตอบโจทย์ชาวไร่เลยคือ
ถูกต้องครับ
เรื่องงานไถงานดันอะไรเนี่ยคือไม่ต้องกังวล
พร้อมลุย
พร้อมลุย
นะครับ
ใช่
แล้วก็มีอ่าเกียร์ที่ที่ปรับเปลี่ยนจากรุ่นเดิมเดิมทีรุ่นอ่า เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ และตัว เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ จะเป็นเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังแปดเกียร์เนาะ
อันนี้เห็นว่ามีสิบสองเกียร์เลย
แต่ตัวใหม่ ใช่ใช่สิบสองเกียร์นี่ที่เราเห็น
ใช้กันไม่หวัดไม่ไหวเลย
ครับคันควบควบคุม control ก็ ดูแลควบคุมง่าย ครับประมาณนี้
อืม อันนี้รองรับน้ำมัน บี ยี่สิบด้วย
ถูกต้องรุ่นใหม่ของเราก็จะรองรับ บี แปด ถึง บี ยี่สิบ แล้วนะครับตอนนี้
อืม
อืม
ก็คือคือถ้าง่ายๆเลยว่าที่เราเห็นกันชัดๆที่มันแตกต่างจากตัว เอ็ม เก้าห้า ก็คือขนาดตัวรถ
ถูกต้องมิติตัวรถครับใช่
แรงม้าน้ำมันแล้วก็เกียร์ที่เห็นกันชัดๆเลย
ใช่เกียร์ ใช่ครับ
เห็นว่าไอ้หางหลังที่ไว้ยกอุปกรณ์ต่อพ่วงเนี่ยคือยกได้เยอะมากน้ำหนักนี่คือถึง สามพันเก้าร้อย กิโลกรัม
ถูกต้องซึ่งซึ่งซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่า
โอ้โห
ตั้งแต่รุ่น เอ็ม เจ็ดห้าศูนย์แปด เอ็ม แปดแปดศูนย์แปด และ เอ็ม เก้าแปดศูนย์แปด ยกได้เท่ากันเลย
โอ้โหก็คือไม่ต้องกังวลเรื่องไอ้ผ่าเอออุปกรณ์ต่อพ่วงที่มันมีน้ำหนักเยอะ
ถูกต้อง ถูกต้องผูกอ้อผูกอ้อยก็ได้
คือตัวเจ็ดห้า อ้อยก็ได้
ถูกต้องตั้งแต่เจ็ดห้าเลยนะตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะที่เปิดตัวไป
ใช่ สุดยอดไปเลย
ใช่ครับ
คือปกติเนี่ยคือไอตัวเขาเรียกว่าถ้าสมมติเป็น รถแทรกเตอร์ที่ต่างรุ่นต่างแรงกันอะคือไอหางหลังเนี่ยก็คือจะยกได้ต่างกัน
อือฮึ
น้ำหนักต่างกันแต่คือพอออกผลิตภัณฑ์เออผลิตภัณฑ์ใหม่มาเนี่ยก็คือยก เขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> เขาเรียก
One hour later.
ค่ะแล้วพี่เต้ค่ะไอตัวไอ control หางหลังเนี่ยมันทำงานยังไงบ้างคะ
อ๋อรุ่นนี้พิเศษเลยนะเอ่อเจ้า Tractor เอ็ม เก้าแปดศูนย์แปด เนี่ยเราจะได้ชุด วาล์ว control มาสองตัว
อืม
อ่าเราไม่ต้องไปติดเสริมเลยก็คือวาล์ว control ใบมีดมามาดูกันไหม ให้นำมาดูนะ วาล์ว control ใบมีด เดิมทีเราจะได้เจ้าวาล์ว control ใบมีดแค่ตัวเดียวเนาะ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ เพราะว่าอ่าถ้าหากว่าเราจะได้สองตัวนี้ต้องเป็นพี่ใหญ่ เอ็ม หนึ่งสามห้า
อื
ครับแต่รุ่นใหม่เนี่ยคือติดตั้งมาให้จากโรงงานเลย
ม
เจ้า เอ็ม เก้าแปดศูนย์แปด เท่านั้นนะ
ก็คือว่ารุ่นนี้ก็คือคุ้มแน่นอนถ้าถ้าถ้าได้ไป
ใช่ ใช่ครับก็นี่มีวาล์ว control ใบมีดแล้วก็วาล์ว control ที่ติดเสริมมาให้สำหรับติด ต่อพ่วงกับ trailer ยก dump หรืออุปกรณ์ปรับเลเซอร์ปรับพื้นที่นี้ครับแล้วก็ที่ เสริมเข้ามาก็เป็นตัวตัวล็อก ล็อกแขนยก แขนขวานะครับ อ่าประมาณนี้ดูบุกบึนนะฮะ ดูได้จากใช่ครับแขนยกแขนช่วยยก
แข็งแรง
กระบอกช่วยยก
คือถ้าพูดถึงราคากับสิ่งที่ได้ไปอ่ะคุ้มค่าแน่นอน
ก็ คุ้มคุ้มถ้าเทียบกับอ่า
ใช่
สิ่งที่เพิ่มเข้ามา
อ
กับคุ้มืค่าแน่นอน
ม ค่ะพี่เต้และไอ้รถตัว เก้าแปดศูนย์แปด เนี่ยมันสามารถต่อพ่วงกับอุปกรณ์ต่อพ่วงอะไรได้บ้างคะพี่
โอ้ก็ ด้วยน้ำหนักตัวที่ สามตันสี่นะครับก็
อืม
แต่ว่าก็เริ่มต้นตั้งแต่ เอ็ม เจ็ดห้าศูนย์แปด เนี่ยก็สามตันสองแล้วนะในบรรดา M Series ที่เปิดตัวไปใหม่เนี่ย เอ็ม เจ็ดห้าศูนย์แปด เอ็ม เก้าแปดศูนย์แปด หรือตัว เอ็ม แปดแปดศูนย์แปด เนี่ยก็สามารถ ปลูกอ้อยได้ครับปลูกอ่าปลูกมันสำปะหลังได้เพราะว่า ก่อนหน้านี้เราเพิ่งจะเปิดตัวผลิตภัณฑ์อุปกรณ์ต่อพ่วงไปเนาะเป็นซี
ใช่
พี สองร้อย เอฟ เครื่องผูกมันสำปะหลังสำหรับ
อ๋อ
Tractor M Series เพราะว่าเดิมที ก่อนหน้านี้เราจะมีความคุ้นเคยกับตัว ซี พี หนึ่งร้อย เอฟ หรือ ซี พีหนึ่งร้อย
ใช่ ค่ะ
ที่ใช้กับตัว L Series
ค่ะ
แต่ตอนนี้เราพัฒนา อุปกรณ์ต่อพ่วงเครื่องปลูกมันสำปะหลัง ซี พี สองร้อย เอฟ ที่ใช้กับ
คือตอนนั้นคือ
M Series ได้แล้ว
คือมันสามารถใส่กับพวก เอ็ม ยู ห้า สี่ เก้า ห้า เจ็ดแต่คือตัวนี้ก็สามารถใช้ได้ด้วยโอ้โห
ถูกต้อง ใส่ได้ใส่ได้ด้วยก็คือใส่ตั้งแต่รุ่น M M M Series เอ็ม ยู Series M เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง
ห้าเจ็ดศูนย์สอง
และ M Series ตั้งแต่ M
เจ็ดห้า
เจ็ดห้าหรือเจ็ดศูนย์รุ่นรุ่นเก่าก็ใช้ใช้ได้รุ่นเดิม
อ๋อ เจ็ดศูนย์รุ่นเก่า
ใช่รุ่นเดิมแม้แต่ เอ็ม หกสิบ เอ็ม หกสิบสอง
อ๋อก็คือสามารถใช้ตั้งแต่ได้เออใช้ได้
ก็ใช้ได้
ตั้งแต่
M Series
M Series เลย
ครับแต่ว่าขนาดก็ไม่เกินเก้าสิบแปดแรงม้า ครับประมาณ
อืมแต่คือตัวนี้ก็คือสบายๆเลยสามารถต่อพ่วงได้เออได้แน่นอน
ใช้ได้ซึ่งตัวนั้นอาจจะปลูกได้สองร่องอยู่ด้วยกันปรับระดับได้สี่ระดับเลยนะก็คือความกว้างของอ่าระยะห่างของ
โอ้โห
ตัว
ตัวร่อง
ต้นต้นมัน
อ๋อต้นมัน
อ่าต้นมันใช่ครับ
ก็คือตอนนี้ก็คือทางคูโบต้าเขาก็จะพัฒนาอุปกรณ์ต่อพ่วงด้วยแล้วก็รถแทรกเตอร์ด้วยเพื่อให้มันมีความเขาเรียกว่าดีขึ้นดียิ่งขึ้น
ถูกต้อง อืมอำนวยความสะดวกให้เราได้ส่บายยิ่งขึ้นครับอ่า
ใช ก็คือตอน
ลดการใช้แรงงาน
อ๋อก็ดีเลยตอนนี้
หาแรงงานยาก
<laughs> หาอะไรกันยาก
ใช่ครับ ก็ประมาณนี้
โอเค
ก็เนี่ยผมอยากให้ดูตรงนี้นะ มาดูอ่าเราอยู่ข้างหลังอยู่แล้วเห็นตรงนี้ไหมครับ น้องเฟื่องเห็นตรงนี้ไหมที่จะมีระบุรุ่นว่า
ค่ะ
เอ็ม เจ็ดห้าศูนย์แปด เอ็ม แปดแปดศูนย์แปด และ เอ็ม เก้าแปดศูนย์แปด ความหมายคือโครงหลังคานิรภัยตัวเนี้ย
อ๋อ
ก็คือพัฒนาใหม่ เป็นโครงหลังคานิรภัยแบบ safety ช่วย ปกป้องผู้ขับขี่
อืม
จากการในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำ
อ๋อคือไอ้ตัวเลขตรงเนี้ยก็คือจะบอกจะหมายถึงเป็นโครง
หลังคานิรภัยที่จะอยู่ในสามรุ่นนี้
โดยเฉพาะเลย
สามรุ่นใหม่ใช่ถูกต้องครับ
อ๋อก็คือจะพิเศษไปอีก
ถูกต้อง
อันนี้คือนอกจากจะมีโครงหลังคาแล้วยังมี safety belt
ถูกต้องที่ครับที่ทำงานร่วมกัน safety belt แบบดึงกลับนะ
เหมือนได้ข่าวว่าเหมือนอันนี้เลยเหมือนในรถยนต์เลย
เหมือนรถยนต์เลย ใช่ใช่
คือสามารถปรับเบาะได้คือมีที่วางมือมี
ถูกต้อง
คือเหมือนเราขับแทรกเตอร์แต่คือ feel คือขับรถยนต์อะ
อ่าฮะ
คือสบายแบบนั้นเลย
อืมครับ นี่แหละแล้วก็ตัวแขนยกก็มีตัวตัวล็อกเนาะเมื่อกี้
อืม
อ่าตัวล็อกให้ก็สะดวกสบาย กับผู้ขับขี่แล้วก็ที่ลืมไม่ได้เลยคือตัวนี้ครับที่เราทำเสริมมาให้
อืม
เป็นตัวกล่องใส่ สำหรับเครื่องมือ
คือโดยปกติแล้วกล่องอันเนี้ยจะมีแค่เฉพาะรุ่น L Series
ถูกต้อง
คือแต่ตอนนี้คือรุ่นนี้ก็สามารถมีแล้ว
อืมเราไม่ต้องไปติดเสริม
ใช่คือได้
ให้มาจากโรงงาน
ข้างในก็จะมีสายชาร์จ
ถูกต้อง
เออสายชาร์จเขาเรียกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็ก
ถูกต้อง
สามารถชาร์จได้
อือฮึ
มี
โทรศัพท์มือถือ
โทรศัพท์มือถือแล้วก็มี
ลำโพงเครื่องเสียงต่อได้เลยเรามีตัวจุด
ใช่
power outlet สิบสองโวลต์อยู่ ครับ
อืม
อ่าเราก็ซื้อหัวแปลง
ก็คืออย่างที่บอกเลยก็คือ feel ขับรถยนต์แหละติดตู้แอร์แค่นั้นแหละจบจบ
แค่ติดเสริม
ใช่แต่คือทางร้านเราก็สามารถบริการได้นะกับการติดตู้แอร์
เพียงตู้แอร์ อ่าอ่า อ่ายินดีครับยินดี
ขอแค่ลูกค้าบอกแค่นั้นเอง
แจ้งขอแค่พี่บอก
ใช่ขอแค่บอก เนาะอันนี้มีนอกจากตรงนี้แล้วมีอะไรพิเศษอีกไหมคะพี่เต้
ก็ไฟนะครับที่ปรับเปลี่ยนใหม่ ดูได้จากไฟไฟสปอตไลท์
อืม
แอล อี ดี เนี่ยฮะ
คือไม่ต้องกลัวตอนขับ ตอนกลางคืน
กลางค่ำกลางคืนใช่ครับ
ใช
สว่างแน่นอน
่ อันนี้ที่เพิ่งสนใจเป็นพิเศษเลยคือเวท
โอ้
ใช่เพิ่งจะพูดนานแล้วเรื่องเวทคือปกติรุ่น M เนี่ยจะใส่ได้แค่สองก้อน
ถูกต้อง
ตอนนี้ใส่เป็น
สองก้อนก็เต็มแล้วนะรุ่นเดิมรุ่นเก่าอ่ะแต่ว่ารุ่นใหม่เนี่ยคือ
ใช่
เราสามารถติดเสริมได้อีกข้างละก้อนเท่ากับว่าข้างละสามก้อน
ก็คือเป็น สามก้อนรวมกันเป็นหกก้อน
ถูกต้อง ถูกต้อง
คือด้วยน้ำหนักของมันแล้วที่มันหนักถึงสามตันแล้วอะรวมเวทไปอีกอะ
แล้วคนขับอีก
ไม่ไม่รวมไม่ถึงขนาดนั้นไงแต่ถ้าเป็นเฟื่องอาจจะถึง
อ๋อ
ก็คือถึงได้บอกไงว่าถ้างานไล่งานถ่ายอะไรเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยคือรุ่นเนี้ยตอบโจทย์แน่นอน
อืมฮึ พร้อมลุยครับ
ใช่
อืม
มีอะไรอีกไหมนอกจากนี้
โอ้ก็เนี่ยครับเราเดินมาดูมากันมาเรื่อยๆเนาะก็ดูขั้นบันไดเดิมทีที่เราจะคุ้นเคยคือจะมีแค่เพียงขั้นเดียว
ใช่ คันเดียว
แต่นี้เราเสริมมาให้อีกขั้นหนึ่งเพื่อให้เราได้ขึ้นลงสะดวก
อืม
ด้วยแทรกเตอร์ขนาดใหญ่เนาะเจ้า M Series สูงโปร่งใหญ่
อันนี้จะเห็นได้ว่าด้านบนนี่คือแบบใหญ่มากกว้างมากคือสามารถเข้าไปนอนได้เลย
กว้างกว้างกว้างขวาง <laughs>
ใช่อันนี้คืออยากจะให้พี่เต้อะลองขึ้นไปนั่งเพราะว่าพี่เต้เป็นคนที่แบบมีขนาดสูง
อืม อืม
ใช่ก็เลยอยากจะให้ลองลองลองไป sample นิดนึงว่าใช่ลองลองขึ้นไปนั่งให้ลูกค้าดูนิดนึง
เอาให้พี่ขึ้นใช่ไหม ได้ได้ สังเกตไหมครับว่าเวลาเราจะขึ้นลงเนี่ยสะดวกมากเลยรุ่นรุ่นรุ่นเดิมเนี่ย M Series เนี่ยจะไม่มีราวมือจับด้านซ้ายนะ แต่ผมชอบมากเลยเพราะ
คือมันมันมันจะมีแค่นี้
ใช่ใช่ครับจะมีแค่ด้านขวามือแล้วแต่ว่ามือซ้ายเนี่ยส่วนใหญ่ผู้ขับขี่จะไปโหนพวงมาลัย
ใช่ทำให้พวงมาลัยเสื่อมง่าย
ถูกต้องบูชของพวงมาลัยก็จะอ่าสึกหรอง่าย
ใช่
ทีนี้คือผมชอบตรงนี้มากเลยแล้วก็บันไดก็สองขั้นถ้าคนที่ไม่ได้สูงมากหรือว่าขึ้นยากก็
ก็คือตัวเตี้ยนั่นเอง
<laughs> ก็ขึ้นอย่างนี้เลยฮะ ขึ้นง่ายมาก ครับ
เนี่ย
อืม บอกก็ปรับได้นะครับ
บอกปรับได้ก็อย่างที่บอกว่า feel คือขับรถยนต์น่ะ
นี่ก็
คือพี่เต้นี่คืออยู่สูงประมาณสามเมตรอะก็คือยัง
โอ้ไม่ถึง
ยังยังนั่งสบายเลยอะ
เนี่ยตัวนี้คือปรับอ่า สำหรับตัวเบาะนะครับสำหรับคนท้วมคนผอมอะไรเงี้ยปรับได้เลย
อืม
กับน้ำหนักตัวว่าง่ายคือปรับรับน้ำหนักตัวเรา
เออ คือไม่ต้องกลัวว่าคนที่มีขนาดตัวที่เล็กจะไม่สามารถมองเออเขาเรียกว่าอะไรอะด้านหน้าได้
ใช่
ได้ถนัดเพราะว่ามัน
ทัศนวิสัยอ่า
อ๋อใช่ใช่ใช่แต่เนี้ยคือมันสามารถปรับได้ปรับให้สูงปรับให้ต่ำได้นี่และที่เฟื่องบอกคือมี
ใช่
safety belt
safety belt ดึงกลับด้วยนะเนี่ย
ใช่นี่
ดึงนะดึงนะ
ใช่ คือไม่ต้องกลัวเลย เรื่องความปลอดภัยคือทางคูโบต้าเขา
นี่
คิดไว้แล้ว
ครับ ปรับพวงมาลัย
ใช่
สะดวกสบาย
คือดีมากเลยอ่ะ
ครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ไฮดรอลิก shuttle นะครับ เดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องหยุดรถสนิทแล้วก็ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ครับผม
อืม อืมคือตอนแรกก็จะมีแค่ตัว เอ็ม หกสิบสอง
ถูกต้อง
แต่คือตอนนี้ก็มีตัวนี้ก็มีแล้ว และที่สำคัญคือคือ
ก็จะมี M Series รุ่นใหม่ที่เปิดตัวไป สาม รุ่น เอ็ม เจ็ดห้าศูนย์แปด เอ็ม แปดแปดศูนย์แปด และ เอ็ม เก้าแปดศูนย์แปด จะมี เป็นเกียร์ออโต้ไฮดรอลิก shuttle แล้วฮะ
อืมเห็นว่ามีเทอร์โบเอ้ยเทอร์เทอร์โบด้วย
อืม อ่าอัดอากาศเข้าเครื่องยนต์ช่วยรีดแรงม้าเพิ่มก็จะมีเฉพาะ สอง รุ่นนะครับ ก็คือ เอ็มแปดแปดศูนย์แปด
อืม
และ เอ็ม เก้าแปดศูนย์แปด
ก็คือตัวเจ็ดห้ายังไม่มี
ใช่ เอ็ม เจ็ดสิบห้า เนี่ยเราได้ในเรื่องของน้ำหนักตัวและเครื่องใหญ่ ซึ่งตัว เอ็ม เจ็ดห้าศูนย์แปด เนี่ยเราได้เครื่องเท่ากับพี่ใหญ่เลยนะ
อืมเพียงแค่ว่ามันมันต่างต่างกันที่เทอร์โบแค่นั้นเอง
เครื่องตัวเดียวกัน ถูกต้องไม่มีเทอร์โบแค่นั้น
ใช่
เครื่องทั้ง
อันนี้หนู
สาม รุ่นเนี่ย ขนาดปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้าซีซี
อืม
อืมซึ่งเดิม เอ็ม เจ็ดสิบ เนี่ยเครื่องอยู่ที่ สามพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ซีซี อืมแต่รุ่นใหม่เนี่ยเพิ่มน้ำหนักเข้ามา เครื่องยนต์ก็เท่ากับรุ่นพี่ด้วย
โอ้โห
อืม
ถือว่า ดี
คุ้มคุ้ม
คือคือตอนนี้คือในหัวไม่มีคำพูดคำคำไหนนอกจากคำว่าดี
อืมแล้วก็
ดี
แล้วก็อ่าที่ลืมไปไม่ได้นะ พอขึ้นมานั่งขับขี่แล้วเนี่ยผู้ขับขี่ก็สะดวกสบายนะ อ่า เวลาเปิดสวิตช์แตรก็จะมาอยู่ตรงนี้ละตรงพวงมาลัย
อืมอ๋
อ่าอยู่ตรงนี้แหละพวงมาลัย
อ
แล้วก็อ่าพวกสวิตช์ควบคุมนะฮะไฟเลี้ยวก็ทำเหมือนรถยนต์เลย
ก็คือแค่สมมติว่าทุกเอ่อคนที่จะซื้อนะคือบอกว่าผมขับแทรกเตอร์ไม่เป็นแต่คือถ้าคุณขับรถ
ซ้ายขวา รถยนต์เป็น
รถยนต์เป็นรถเกียร์กระปุกเป็นเนี่ยก็คือคุณขับแทรกเตอร์ได้
อ่าครับ
ใช่ไหม
ขับง่ายๆครับ
เนอะหนูว่าหนูว่าพี่เต้ลงมาเถอะหนูไม่คอแล้วอะหนูไม่คอแล้วอะ
ไม่ยาก ได้ครับได้
อันนี้คือถ้าสังเกตกันดีๆนะคือตัวเฟื่องอะกับล้ออะตัวเท่ากันเลยสูงเท่ากันเลย คือใหญ่ขนาดไหนคือเฟื่องกับล้อเนี่ยคือสูงเท่ากันแล้วอะ
เออน้องเฟื่องครับที่ลืม
ค่ะ
พูดไปไม่ได้คือถังน้ำมัน
อ๋อเราสังเกตถังน้ำมัน
ถังบรรจุน้ำมันเชื้อเพลิงครับตัวนี้ เดิมทีรุ่นรุ่นรุ่นเก่านี่จะอยู่ที่ไหนครับรุ่นเดิม
อยู่อยู่อยู่ด้านบนไหมถ้าถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมหรือไม่ใช่หรือเฟื่อง
รุ่นไหน
รุ่นรุ่น L ไง
อ่าเราพูดถึงรุ่น M นะ M Series
เราอย่าเพิ่งตีกันอ่ะ M Series ปกติอยู่ตรงไหนคะพี่
อยู่ด้านหลังครับ
อ๋ออยู่ด้านหลัง
ใช่อยู่ใกล้กับอุปกรณ์ต่อพ่วงจุดต่ออุปกรณ์ต่อพ่วงด้านหลังเลยซึ่งก็เวลาเรามีอุปกรณ์ต่อพ่วงแล้วเราเติมน้ำมันก็จะยุ่งยากหน่อย
อืม ใช่
แล้วก็อันตรายเนาะ
แต่คือตอนนี้เปลี่ยนมาไว้ด้านหน้า
ถูกต้องมาอยู่ข้างกับบันไดทางขึ้นขึ้นลง
คือ
ผู้ขับขี่
สะดวกอ่ะ
ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ รุ่นเดิมของ M อ่า เก้าห้าสี่ศูนย์ เนี่ยบรรจุ น้ำมันได้เพียงเก้าสิบลิตรเนาะ
อืม
แต่ทีนี้คือรุ่นใหม่ใน M Series เอ็ม เจ็ดห้าศูนย์แปด เอ็ม แปดแปดศูนย์แปด และ เอ็ม เก้าแปดศูนย์แปด เนี่ยบรรจุได้ถึงหนึ่งร้อยสิบลิตร
โอ้โหคือเรียกได้ว่าใช้งานยาวๆ
ทำงานได้ทั้งวัน
โอเค
ครับยาวๆตัวนี้ก็มีการป้องกัน
ความร้อน
ตัวความร้อนใช่ครับของท่อไอเสียเนาะ
ใช่ อันนี้ถ้าถ้าสมมติเป็นเฟื่องนะถ้าไม่มีอันเนี้ยเซ่อๆอย่างเงี้ยนะเซ่อๆเฟื่องคือจับท่อมือแตกคือแต่ตอนนี้ไม่ต้องกลัวแล้วคือมีไอ้นี่กันกันให้แล้ว
มือแตะ แตะเล่น กันครับกันความร้อนไปสู่ผู้ขับขี่เวลาขึ้นลง
โอเค อืม
อ่า
โอเคค่ะพี่เต้วันนี้เราก็
เฮ้ยน้องเฟื่องลืมไม่ได้
ลืมไม่ได้
เมื่อปรับโฉมใหม่ใช่ไหมฝากระโปรงใหม่รูปลักษณ์ไฟหน้า multi-reflective ใหม่
อืม
สิ่งที่ปรับเปลี่ยนใหม่ก็คืออำนวยผู้ ขับขี่หรือผู้ใช้รถเนี่ยการเปิดฝากระโปรงในการดูแล
เห็นว่าเปิดง่ายมากใช่ไหม
ครับในการดูแลบำรุงรักษาเราก็แค่ขัน ขันตัวนี้
ไอ้ยอย่าอย่าเพิ่งเพิ่งขอลองดีกว่าเพราะว่าเห็นเห็นว่ามันง่ายมาก
ออก อ๋อได้ได้ได้ ง่ายมากผู้หญิงก็ทำได้
ใช่อันนี้ทำยังไงนะพี่เต้อย่างนี้เลย
อ่า หมุนซ้ายครับอ่าหมุนซ้าย
ขันขันมาอย่างนี้ โอ้โห
มือซ้ายมือซ้ายประคองด้านในครับ
อย่างนี้เหรอเพิ่งไม่เคยเปิดด้วย
เปิดเปิดเปิดเสร็จแล้วครับแล้วก็อ่าเปิดหมดแล้วแล้วก็ดึงออกมา
อ๋อ
เอามือซ้ายประคองสีดำครับตรงตรง
ตรงยังไงนะ
ตรงก้านสีดำตรงนี้
อ๋อ
นี่ออกมาได้เลยแค่นี้ฮะ
ถ้าใครฉลาดก็จะเปิดได้ตั้งนานแล้วแต่คือเฟื่องไม่ฉลาด <laughs> ใช่ไหม
แล้วก็ดึงฝากระโปรงได้เลย
ดึงฝากระโปรงยังไงนะอย่างนี้
ดึงดึงจะอ้า แล้วก็เอามือประคองยกขึ้น
ใช่ไหม
ลำบากไหม
เออถ้าเป็นหนูมันก็ลำบากแหละ
ได้ไหม
ทำไมก็ไม่รู้เนาะ
อ่าแล้วก็จะมีโชคเด้งขึ้นแล้ว
ว่า เห็นไหม
อ่าง่ายครับ
คืออย่างที่บอกอะคนโง่ๆอย่างเพื่อนทำได้เลยอะ
ง่ายครับผู้หญิงแม่บ้านภรรยาที่บ้านก็ช่วย
<laughs> ใช่แต่แต่คือง่ายนะคือง่ายอยู่
ช่วยดูแลคนใช้คนใช้รถ
อันนี้คือสาบานเลยว่าเพิ่งเปิดครั้งแรก
ได้
สาบานเลย
<laughs> เนี่ยน้องเฟื่องที่เราเห็น เด่นชัดเลยก็คือตัวนี้จะเป็นกรองแห้งนะครับ กรองแห้งเหมือนรถ
อืม
L Series หรือ เอ็ม ยู Series เลย
อืม
อ่าเพราะเดิมทีเนี่ยรุ่น เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ และ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ เนี่ยเราจะเจอกับ กรองเปียก
อืม
เป็นกรองแก้วครับที่จะมีกรองแก้วใสๆอยู่ข้างบนซึ่งบางทีเวลาพวกขี่ขับเนาะจะบังทัศนวิสัย ไม่โปร่งไม่โล่ง
อ
มืองไม่ค่อยชัด
ม
จะบังไงจะบังบดบังทัศนวิสัยแต่ว่ารุ่นนี้คือไม่มีกรองแก้วแล้วเป็นกรองแห้งดูแลง่าย แล้วก็
อ๋อ
พิเศษไปกว่านั้นนะถ้าหากว่าถึงระยะที่ต้องเปลี่ยนจะมีแจ้งเตือนอยู่บนจอ
อ๋อก็คือเราไม่ต้องมาเช็คว่าชั่วโมงการใช้งานมันถึงรอบของมันหรือยังจะต้องเป็นถ่ายคือมันแจ้งเราเอง
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
สุดยอด
เดิมทีเราจะเปลี่ยนกรองอากาศเนี่ยทุก หนึ่งพัน ชั่วโมงเนาะแต่ทีนี้คือถ้ามันจริงๆถ้ามันสกปรกจริงๆอ่ะมันก็จะเตือนให้
อืม ให้เราเปลี่ยนเลย
บนบนเรือนไมล์ครับ
อืมอืม
อืมง่ายมาก ดูแลง่ายรักษาง่าย นี่ลักษณะของเครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้ครับข้างในดูโปร่งดูโล่งนะ อ่าพี่ว่า
ใช่
ดูโปร่งดูโล่งมันดูแบบ คือ ไม่ดักฝุ่นอ่ะไม่จับเอ่อไม่จับฝุ่นอะไรเงี้ยคืออากาศก็ถ่ายเทได้สะดวกดูดิ โล่งสบายนี่เข้าไปนอนได้มั้งเนี่ย
ฮะได้เหรอพี่เต้เดี๋ยวก่อน ก็คือดีนั่นแหละก็คือ
ครับ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตปิดก่อนนะ
ได้ได้ได้
อ่า
คือง่ายมากคือง่ายมากจริงๆอ่ะเดี๋ยวเฟื่องปิด
อ่า นี่น้องเฟื่องปิดเองก็ได้
อ่ะ จะได้รู้ว่ามันง่ายจริง
ผมเมื่อกี้มันสูง อ่า
ๆนี่ใช่ไหม
ง่ายๆครับ
อ่ะทำไมมันเข้าไม่ได้คะ
ใบมีดเนี่ยมันจะแปลกแปลกตาไปด้วยนะพี่ว่า
อันนี้ที่แปลกตาเพราะว่ามันใหญ่และกว้างกว่าตัว เอ็ม เก้าห้า ที่เราเคยเห็นกันไง
อืม
ใช่
รุ่นเดิมนี่ของ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ เนี่ยความกว้างอยู่ที่สองอยู่ที่ประมาณสองเมตรห้าถึงสองเมตรหกเนาะ
ใช่
หมายถึงว่าสองเมตรกับอีกห้าเซน
ตัวนี้เท่าไหร่ ใช่ตัวนี้เท่าไหร่คะพี่เจ
ถูกไหมฮะ ตัวนี้สองเมตรยี่สิบ
โอ้โห
กว้างมาก คือเราเราได้สองความกว้างที่กว้างขึ้นเนี่ยตั้งแต่รุ่น เอ็ม เจ็ดห้าศูนย์แปด เลยนะ
อ๋อคือไม่ใช่แค่เฉพาะตัวนี้คือสาม
อ่า ไม่ใช่เฉพาะ เอ็ม แปดแปดศูนย์แปด หรือ เอ็ม เก้าแปดศูนย์แปด
คือตั้งแต่ เอ็ม เจ็ดห้า
ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลย
เนี่ยก็คืออือ
ของ M Series ใช่ครับ
สุดยอดมากก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนยันใบมีดค่ะพี่เต้อันนี้เพิ่งสงสัย
ความกว้าง ครับ
สติกเกอร์อันเนี้ย รุ่นอื่นไม่มีนะ ใช่ไหม
เป็นเป็นตัวนูนด้วยนะไม่ใช่สติ๊กเกอร์ธรรมดานะ
ใช่อันนี้มันหมายถึงอะไรเอ่ย
M Series ศูนย์หนึ่งสอง หรือ Number twelve of the World เนี่ย
of the world
หมายถึงว่า คือลูกค้าท่านนี้ได้รับ หนึ่งในหนึ่งร้อยคิวแรก
คือได้คิวที่สิบสอง
ถูกต้องที่เราจองมาให้
โอ้ ขนลุกเลยขนลุกเลย
<laughs> คือเป็นเอกลักษณ์ของของตัวลูกค้าเองเลย่นะ
ใช คือเหมือนแบบว่าใครที่แบบว่าจองร้อยคันแรกก็คือจะได้อันนี้ไปใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องครับศูนย์ถึงหนึ่ง้ร้อยซึ่งลูกค้าได้ลำดับที่สิบสอง
โอ คือพิเศษสุดๆพิเศษมาก
พิเศษ หนึ่งแล้วก็คำว่า of the world คือเราก็เปิดตัวที่ที่ที่ประเทศไทยที่แรกด้วย
ก็คือ of the world นี่คือเอ่อของโลก
ถูกต้องครับ
ใช่คือคันที่สิบสองของโลก
ครับนี่รู้ไหมรู้ข่าวไหมว่าถ้าเราอ่ามีการส่งมอบให้กับลูกค้าเนี่ยจะมีรถแห่ด้วยนะ
มีรถแห่ด้วย
เนี่ย
อันนี้ต้องไปซ้อมเต้นแล้วปะเนี่ย
<laughs> เนี่ยแล้วก็น้องเฟื่องอีกอย่างใกล้ๆกันเนี่ยไฟสปอตไลท์
ไฟ
แอล อี ดี
อ๋อคือปกติไม่มีใช่ไหม
ตัวนี้ เดิมทีเนี่ยคือไม่ได้ติดตั้งมาให้
เออคือเราต้องไปติดตั้งเอาเอง
ต้องติดเสริม
ต้องติดเสริม
แต่นี่คือเรามีมาให้พร้อมครับ
โอ้โหเรียกว่าเอาจริงอะตอนตอนนี้ยังยังตื่นเต้นกับไอ้ คันที่สิบสองของโลกยัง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 ตื่นเต้นอยู่เลย
Number อ่า อืม
แล้วมาไฟอันนี้ที่ติดเออติดเพิ่มให้อีก
อืมก็ไม่ต้องไปติดเสริมอะไรแล้วมีแค่ไปติดตู้แอร์แค่นั้นแหละ
อืม ใช่ไหม
อืมอากาศร้อน
ก็อย่างที่บอกว่าถ้าสมมติว่าจะติดก็บอกเซลล์ก็ได้เดี๋ยวเราดูให้เรื่องติดตู้แอร์เอง
<laughs> เดี๋ยวดูแลให้ครับ อืม
ก็ที่บอกอะไรบอกว่าขับรถแทรกเตอร์แต่ feel ขับรถยนต์อะ <laughs> เนาะวันนี้
ก็ควบคุมง่ายเออน้องเฟื่องน้องเฟื่องรู้ไหมว่าพื้นที่ใต้ท้องรถมันมันแตกต่างจากรุ่นเดิมไหม
หา
พื้นที่ระยะ
ระยะความ
ความสูงอ่าพื้นพื้นท้องรถ
อันนี้ เท่าที่มองด้วยตาเปล่านะอันนี้ดูเหมือนจะกว้างขึ้นใช่ไหมสูงขึ้น
อ่าผมต้องบอกก่อนว่า อย่างนี้ครับของรุ่น เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นะพื้นที่ใต้ท้องรถเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิเมตรแต่ตัวรุ่น เอ็ม เก้าแปดศูนย์แปด เนี่ยความสูงใต้ท้องรถเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อยสิบมิลลิเมตร
โอ้โห คือให้เฟื่องเข้าไปคานเล่นได้ได้เลย
ครับก็ประมาณนี้
โอเคค่ะ วันนี้คือเฟื่องบอกเลยว่าได้ความรู้เกี่ยวกับรถคันนี้เยอะมากจากพี่เต้ใช่
เยอะเยอะเยอะ
ยังไงถ้าสมมติว่าใครสนใจจริงๆอยากจะออกรถแทรกเตอร์กับทางคูโบต้าสรรค์วิทยุสองพันเก้าสุพรรณบุรีหรือว่าอยากจะสั่งจองรถ
ครับ
รุ่น M ที่ที่ออกมาใหม่สามรุ่นก็คือ m เจ็ดห้า เอ็ม แปดแปด หรือว่า M เก้าแปดก็สามารถติดต่อมาที่ได้ที่เบอร์พี่เต้ก็ได้พี่เต้ให้เบอร์ลูกค้าหน่อยค่ะ
อือฮึ อ๋อเบอร์ผมศูนย์แปดเก้าสองห้าสี่เก้าหกแปดสามครับแล้วเบอร์น้องเฟื่องเบอร์อะไรครับ
ค่ะ เบอร์เพื่อนก็จะเป็นศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า เจ็ด สี่ สี่ สาม สามค่ะ
อืมโทรหาน้องเฟื่องได้เลยนะครับ
ใช่หรือว่าจะเข้าทักเออทักเข้าหาเพจก็ได้ตอนนี้ทางร้านมีเพจ
เพจอ่าเรามีเพจ
ชื่อเพจว่าคูโบต้าสรรค์วิทยุสองพันเก้าสุพรรณบุรีเนาะ
Facebook ครับเรามีช่องทาง YouTube ด้วยนะ
ใช่ก็
อย่าลืมไปติดตามด้วยนะครับ
ใช่ก็จะเห็นหน้าเฟื่องเนี่ยบ่อยๆหน้าเฟื่องกับหน้าพี่เต้เนี่ยบ่อยสุดแหละเอาจริง <laughs> เนาะยังไงก็อย่าลืมเข้ามาเป็นครอบเออครอบครัวเดียวกันแล้วนะคะวันนี้เฟื่องต้องไปแหละ
ครับใครไม่แคร์สรรค์แคร์ดูแลด้วยใจขอบคุณมากครับ
โอเค โอเคค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย